15 ปี นั่นคือระยะเวลาที่ผมไม่ได้ลงคลิปในช่องนี้ซะที่ไหนกันล่ะ มันคืออายุของเกมที่เรารักในปัจจุบันครับผม ใครที่ทันเล่นช่วงแรกนี่คือ น่าจะ 20 อัพกันหมดแล้วนะ นี่คือตัวอย่างแรกของเกมครับผม
Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination.
ดูๆแล้วก็คิดถึงวันวานเนาะ และนี่คือตัวอย่างปัจจุบันครับ ถ้าทำเป็นแอนิเมชันฉายลง Netflix ผมก็ดูอ่ะ ส่วนนี่คือเกมที่เราได้เล่นครับผม คือมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่เราเห็นแบบนี้มาเป็นทศวรรษแล้วปะ ไหนๆเกมนี้ก็อายุ 15 ปีแล้ว วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำ 15 สิ่งที่จะทำให้เกมของคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นแบบธรรมดา คือไม่ได้ทิ้งรากเหง้าของตัวเกมครับ แต่ว่าทำให้เกมมันเป็นเกมยุคใหม่มากขึ้น มันจะมีอะไรกันบ้างนั้นเราก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ Mod Optifire และ Sodium ซึ่งมันจะเป็น mod ที่ขาดไปไม่ได้เลยครับสำหรับเวอร์ชัน Java ถ้าจะเล่นเกมนี้ให้ได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด ควรจะมีหนึ่งใน mod นี้เอาไว้ครับ เพราะว่ามันจะเป็น mod ที่จะทำให้ตัวเกมของคุณ มีเสถียรภาพในการเล่นมากขึ้น ภาษาชาวบ้านก็คือเกมมันจะลื่นขึ้นครับ เพราะถ้าเป็นเกม Minecraft เวอร์ชันปกติ มันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินแรงเครื่องอยู่พอสมควรครับ เลยต้องมีหนึ่งใน mod พวกนี้ติดเอาไว้ ถึงแม้2 mod นี้มันจะมีจุดประสงค์เดียวกัน แต่2 mod นี้มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ ต้องเลือกใช้อันใดอันหนึ่ง ส่วนข้อแตกต่างของมันนั้นก็จะมีตามนี้ครับ เริ่มกันที่ Optifire มันจะมีหน้าตาเมนูที่ใช้งานง่ายกว่า ติดตั้ง shader ได้ไม่ยุ่งยาก เพิ่มฟังก์ชันการปรับแต่งกราฟิกในเกมให้มากขึ้น แถมมีซูมติดมาให้ด้วยนะ แต่ว่ามันอัปเดตค่อนข้างช้าครับ และในส่วนของ Sodium มันเป็นส่วนหนึ่งของเกลือไม่เล่นดีกว่า มันจะเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพการ render เกมเพียงอย่างเดียวครับ ซึ่งมันทำได้ดีมาก แต่ถ้าอยากได้ฟังก์ชันเสริมอื่นๆ ต้องไปหา mod ในเครือมาใส่เพิ่มเองครับ เปรียบเทียบเข้าใจง่ายๆ Optifire มันคือรถสปอร์ตครับ ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบไม่ต้องคิดเยอะ ส่วน Sodium ก็คือรถสปอร์ตเหมือนกันครับ แต่เป็นแบบทำไว้เน้นแข่งแทน ฟังก์ชันสบายอะไรหลายๆอย่างเลยถูกตัดออก แต่จะเน้นประสิทธิภาพและความแรงเข้าว่าครับ ลำดับที่ 2 Mod Shader เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินกันรอบที่ร้านแล้วครับสำหรับ mod นี้ เอาเป็นว่าขออธิบายสักนิดนึงแล้วกัน มันจะเป็น mod แสงเงาที่จะเปลี่ยนจากตัวเกมธรรมดา ให้ภาพสวยขึ้นราวกับอยู่คนละเกม ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับ ซึ่งไอตัว shader เองมันก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ครับ ชอบบรรยากาศแบบไหน ก็ลองหาโหลดมา test ดูกันได้ครับ ส่วนถ้าใครอยากลองแต่ไม่รู้จะลองอันไหนดี ผมมีแนะนำอยู่ 4 ตัวด้วยกันครับ เป็นแบบคนละสไตล์กันเลย ตัวแรกก็คือ Vanilla Plus Shader ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเกม Minecraft ปกติ เวอร์ชันที่มีแสงเงาพอประมาณ กินแรงเครื่องน้อยมากครับ ตัวที่ 2 Complementary Shader ให้ภาพที่สีสันสดใส มีฟังก์ชันการปรับแต่งภาพค่อนข้างละเอียด ใช้เล่นจริงได้ง่าย ตัวที่ 3 SEUS Shader เป็น shader เก่าแก่แต่ก็ยังเก่าครับ ให้ภาพที่มีโทนสมจริงรายละเอียดจัดเต็ม แต่คอมของคุณก็ต้องแรงเช่นกันด้วยนะ ตัวที่ 4 Insanity Shader เป็น shader ธีมสยองขวัญ เหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศมืดๆ แดดไม่แรงเหมือนประเทศแถวนี้ แต่พอมืดก็หนังสยองขวัญครับ อาจจะเอาไว้เล่นขำๆ หรือไม่ก็เครียดกว่าเดิม อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะ แต่ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนะนำ shader ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ ลำดับที่ 3 Mod Distance Horizon สำหรับ mod นี้นะครับ มันจะเปลี่ยนระบบการ Render Distance ของเกม จากที่ปกติถ้าพื้นที่มันหลุดระยะสายตาของผู้เล่น มันก็จะกลายเป็นกำแพงหมอกครับ แต่ถ้าลง mod นี้ไป มันจะเปลี่ยนพื้นที่พวกนั้น ให้เป็นพื้นที่หลอกตาคล้ายกับเค้าโครงเดิมแทน แต่เห็นยันแบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ใครเห็นก็ว่าคอมระเบิดแน่ๆ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าพื้นที่มันอยู่ไกลภาพมันก็จะยิ่งเบลอครับ หรือจะทำให้มันชัดกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่การตั้งค่า โดยสำหรับ mod นี้นะครับ มันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเห็นโลกทั้งโลก เอาไว้ถ่าย screenshot สวยๆ หรือบินเสพบรรยากาศราวกับดูหนังอยู่ก็ได้ครับ แต่ถ้าจะใช้กับ shader ก็ต้องเช็คให้ดีก่อนนะว่า shader นั้นมันรองรับ mod นี้หรือเปล่า เพราะ mod นี้มันสามารถรองรับ shader ได้แค่บางอันเท่านั้น แต่บอกเลยครับ ถ้าใช้ร่วมกับ shader ได้นี่คือแบบคุ้มค่าสำหรับการเสียเวลาลงแน่นอน ลำดับที่ 4 Fresh Animation Resource Pack เป็น Resource Pack ที่จะเพิ่มแอนิเมชันการขยับให้กับตัวละคร และการขยับใบหน้าให้มีความมีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Cinematic Trailer ของตัวเกม ถ้าใส่คู่กับเจ้า Resource Pack Barebone และเพิ่ม shader เข้าไปอีกนิดหน่อย ผมบอกได้เลยว่า คุณจะได้เล่นเกมตามตัวอย่างเกมที่ปล่อยออกมาแน่นอน อย่างน้อยก็ใกล้เคียงมากขึ้น แต่ในเมื่อเพิ่มแอนิเมชันให้กับตัวละครอื่นๆแล้ว มาเพิ่มแอนิเมชันให้กับตัวเองกันบ้างครับ ลำดับที่ 5 Mod Serious Player Animation จะเป็น mod ที่จะเพิ่มแอนิเมชันให้กับการกระทำของตัวละครผู้เล่น ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การแกว่งดาบ การใช้พลั่ว การใช้ขวาน การใช้ pickaxe การปีนบันได การขี่ยานพาหนะต่างๆ หรือแม้แต่การกิน คือปกติมันไม่ขยับแขนกินนะครับเวอร์ชัน Java ลำดับที่ 6 Mod Eating Animation อันที่แล้วขยับแขนครับ แต่อันนี้อาหารจะค่อยๆหายไประหว่างที่กิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทเคี้ยว ประเภทดื่ม มันก็จะค่อยๆหายไปครับ ลงคู่กับ mod ลำดับที่แล้ว มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ ลำดับที่ 7 Mod Shoulder Surfing Reloaded สำหรับ mod นี้นะครับ มันก็จะเป็น mod ที่จะเพิ่มฟังก์ชันมุมมองบุคคลที่ 3 แบบใหม่เข้ามา ให้สามารถใช้งานจริงได้มากขึ้น โดยการมองผ่านหัวไหล่ ถ้าเอาไปใช้เล่นกับระบบการต่อสู้ อันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ โคตรเท่ แต่ถ้าเอาไปได้ทั่วไปแบบใช้กำลังจะสร้างบ้าน อันนี้มุมมองบุคคลที่ 1 น่าจะ work กว่าครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับการเล่นละกันครับ แถมเท่ด้วย ลำดับที่ 8 Resource Pack Astralite Animated เป็น Resource Pack Texture ที่จะเพิ่ม Animation ให้กับไอเทมที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ ให้มีความระยิบระยับหรือบางอันก็ดุกดิกมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Redstone Dust จะมีเอฟเฟกต์กระแสไฟฟ้าไหลรอบตัว และ Lapis จะมีอักขระศักดิ์สิทธิ์คล้ายอาคมวนอยู่รอบๆ แท่งไฟ Blaze จะมีควันออกมา ถังน้ำ น้ำจะไม่อยู่นิ่ง ถ้าเป็นถังลาวา มันก็จะมีไอเดือดออกมา เอาเป็นว่าชิ้นไหนถ้ามันพิเศษ มันจะมีแอนิเมชันครับ เพิ่มความขลังให้กับไอเทมในตัวเกม ลำดับที่ 9 Resource Pack Visual Enchantment เป็น Resource Pack Texture ที่จะเพิ่ม detail ให้กับหนังสือ Enchant ให้มีลักษณะพิเศษตามแต่ละเอฟเฟกต์ที่มันมี และทางนี้ก็ยังเพิ่ม detail ให้กับอุปกรณ์ที่ติด Enchant ด้วยนะ ถ้าใส่เอฟเฟกต์ไหนเข้าไป มันก็จะเพิ่ม Texture ของเอฟเฟกต์นั้นให้เรื่อยๆ รับรองว่าเท่แน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่น Efficiency จะทำให้ด้ามจับของแต่ละอุปกรณ์ ติดพลัง redstone ไว้ที่ด้าม Sharpness จะทำให้ดาบใหญ่และหนาขึ้น Mending จะทำให้อุปกรณ์มีจุดเก็บประจุแต้ม XP เพื่อเอาไว้ซ่อมแซมตัวเอง Unbreaking อันนี้จะ detail เยอะหน่อยครับ เพราะว่ามันจะทำให้อุปกรณ์ที่มีด้ามจับ หรือบางชนิดอย่างเช่นชุดเกราะถูกเคลือบด้วย obsidian ครับ หรือในกรณีที่เป็นปีกก็จะเป็นการเปลี่ยนสีให้ปีกเข้มขึ้นแทน อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายเอฟเฟกต์ที่ผมไม่ได้หยิบมารีวิว ถ้าอยากรู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างก็ลองโหลดไปเล่นกันได้ครับ ลำดับที่ 10 Mod Do a Barrel Roll เป็น mod ที่จะเปลี่ยนวิธีการบินของปีกให้มีความสมจริงมากขึ้น ตั้งแต่การควบคุมระยะเงยหน้า การบินแบบหักเห และยังสามารถหมุนตัวได้เหมือนการขับเครื่องบินครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองเล่นดู mod นี้สามารถเล่นได้จริงครับ ไม่ได้เวียนหัวอย่างที่คิดเท่าไหร่ เพราะในขณะที่บินอยู่ กล้องมันจะหน่วงกว่าการบินแบบปกติครับ แต่ถ้าจับทางได้ มันจะเป็น mod ที่สนุกมากครับ ถ้าเอาไปใช้คู่กับ mod Distance Horizon แล้วเปิด shader เข้าไปด้วย มันจะเป็นอะไรที่แบบคุณไม่เชื่อแน่ๆว่าคุณกำลังเล่น Minecraft อยู่ ลำดับที่ 11 Mod Apple Skin ไม่ได้เพิ่มสีให้ Apple ครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มฟังก์ชันให้กับตัวเกมของคุณ ให้สามารถมองเห็นค่าสถานะที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันมีในเกมหลักอยู่แล้วครับ แต่ mod นี้ทำให้เห็นมากขึ้น โดยส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับหลอดอาหารครับ ซึ่งก็จะมีค่า saturation หรือค่าความอิ่ม มันจะเป็นแต้มที่มีลักษณะเป็นกรอบสีเหลือง ที่ถูกครอบเอาไว้ให้กับหลอดอาหาร ซึ่งมันจะบอกทั้งของฝั่งผู้เล่น และอาหารที่กิน ค่าความเหนื่อย มันจะเป็นพื้นหลังสีดำๆเล็กๆ ที่อยู่หลังหลอดอาหาร ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นตามการกระทำของผู้เล่น และเมื่อมันเพิ่มจนสุด มันก็จะค่อยๆลดค่าความอิ่ม และหลอดอาหารของผู้เล่นตามลำดับ แล้วก็ฟังก์ชันเสริมอื่นๆอีกนิดหน่อยครับ นั่นก็คือเมื่อถืออาหารในหน้าจอของผู้เล่น มันก็จะบอกล่วงหน้าว่าเพิ่มหลอดอาหารแค่ไหน สามารถรักษาเลือดได้เท่าไหร่ โดยรวมแล้ว mod นี่ก็เป็น mod ที่อเนกประสงค์มากครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าสถานะพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้ครับ ลำดับที่ 12 Mod Carry On สำหรับ mod นี้นะครับ มันจะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องขนย้ายตัวละคร หรือขนของที่อยู่ในกล่องอีกต่อไป เพราะว่าคุณสามารถอุ้มขึ้นมาได้เลย ด้วยการเข้าไปใกล้ๆ แล้วกด Shift จากนั้นก็คลิกขวาครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับสำหรับการเล่นเกมนี้ แถมมันยังสามารถเอาไป stack กันได้ด้วยนะ ถ้าพื้นที่ไม่ค่อยมี ส่วนถ้าเป็นของบางอย่างที่หนักอย่างเช่นในกล่องมีของเยอะ มันก็จะทำให้ผู้เล่นเดินช้าลงครับ แต่ถ้าของบางอย่างมันหนักเกินไปมันก็จะไม่สามารถอุ้มได้ครับ เฉพาะในหมวดเอาชีวิตรอดนะ ลำดับที่ 13 Mod Wakes เป็น mod ที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับน้ำครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย เพิ่มการกระเพื่อมของน้ำถ้ามีของตกใส่ หรือในกรณีที่ผู้เล่นโดดลงมาเอง และในขณะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในน้ำก็จะมีเอฟเฟกต์แหวกน้ำออกมาครับ ใช้ได้กับทุกอย่างที่เคลื่อนที่ในน้ำครับ ยิ่งเร็ว ยิ่งแหวกเยอะ ลำดับที่ 14 Mod Explosive Enchantment เป็น mod ที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ระเบิดให้ดูมีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งมันสามารถใช้ได้กับระเบิดทุกชนิดที่มีในเกมได้ครับ ดูดีกว่าแบบธรรมดาเยอะ และลำดับที่ 15 Mod Item Physics เป็น mod ที่จะเพิ่มฟิสิกส์ให้กับไอเทมต่างๆ ให้มีความสมจริงมากขึ้น ซึ่งถ้าเป็นแบบปกติไอเทมจะลอยใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือตามฟิสิกส์เลย แถมมันยังมีฟังก์ชันการโยนไอเทมแบบไม่ธรรมดามาให้ด้วยครับ ซึ่งถ้ากดปุ่มโยนไอเทมค้าง ถ้ากดนานมันก็จะโยนแรงขึ้นครับ ใช้สำหรับส่งของระยะไกลหรือไม่ก็ทิ้งมันไปไกลๆ ส่วนในกรณีที่เป็นของเบามันก็จะสามารถลอยน้ำได้ครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากครับสำหรับ mod นี้ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย เย้